รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ คุณค่าของชีวิตในทัศนะของอิสลาม ชีวิตทั้งหลายบนโลกกำเนิดขึ้นโดยอัลลอฮ์ ชีวิตใดกำเนิดมาแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ และมีหน้าที่ในการตอบสนองความประสงค์ของอัลลอฮ์ในการดำรงอยู่ การทำลายล้างชีวิตจึงเป็นการก้าวล่วงในอำนาจของอัลลอฮ์ที่ผิดอย่างยิ่ง เกี่ยวกับเรื่องนี้ในอัลกุรอานระบุว่า ด้วยเหตุการที่ฆ่ากันระหว่างมนุษย์มักนำมาแต่ความหายนะ ดังกล่าว เราจึงได้กำหนดไว้แก่วงศ์วานอิสรออีลว่า แท้จริงผู้ใดฆ่าชีวิตหนึ่งโดยมิใช่เป็นการชดเชยอีกชีวิตหนึ่ง ประหารชีวิตฆาตกร หรือมิใช่เนื่องจากการบ่อนทำลายในแผ่นดินแล้ว ก็ประหนึ่งว่าเขาได้ฆ่ามนุษย์ทั้งมวล และผู้ใดได้ละเว้นชีวิตหนึ่ง ก็ประหนึ่งว่าเขาได้ละเว้นชีวิตของมนุษย์ทั้งมวล อัลกุรอาน บทที่ 5 โองการที่ 32 การกล่าวโทษผู้อื่นว่าทำผิด โดยคิดเอาเองและยังตัดสินประหารชีวิตผู้อื่นด้วยตนเอง อาจนำไปสู่การหลั่งเลือดผู้บริสุทธิ์ เป็นสิ่งต้องห้ามร้ายแรง ความศักดิ์สิทธิ์ของเลือดเนื้อและชีวิต ปรากฏในคำกล่าวอันแสดงความห่วงใยของศาสนทูตรอซูลุลลอฮ์ ในคราวที่ได้สอนผู้คนนับแสนที่รวมตัวกัน ณ ทุ่งอาราฟะห์ เพื่อประกอบพิธีฮัจญ์ครั้งสุดท้ายของนบี ความว่า แท้จริงเลือดเนื้อของพวกเจ้า และทรัพย์สินของพวกเจ้า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องห้ามทำลาย ดุจเดียวกับความศักดิ์สิทธิ์ของวันนี้ วันอาราฟะห์ ในเดือนนี้ เดือนซุลฮิจญะห์ และในเมืองนี้ เมืองมักกะห์ ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535